อาจารย์การอยู่ไหมครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มีใครยังไม่ได้ไหมคะ
ครับคือก่อนที่จะอ่านแถลงการนะครับอยากจะเรียนชี้แจงสักเล็กน้อยนะฮะเนื่องจากว่าตัวแถลงการที่เราจะอ่านเนี่ยนะครับเป็นแถลงการที่เรียกร้องให้มีการปล่อยตัวนักศึกษานะครับที่รณรงค์นะครับการออกเสียงประชามติ กับเรียกร้องให้มีการเปิดให้มีการรณรงค์ออกเสียงประชามติโดยเสรีนะครับทั้งสองส่วนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในรายนามที่มีแนบท้ายเนี่ยประมาณตอนนี้เรามี292รายชื่อเนี่ยนะฮะก็เพื่อวัตถุประสงค์นี้เป็นหลักนะครับอย่างไรก็ดีนะฮะในการอ่านแถลงการครั้งนี้นะครับผมจะใส่เสื้อตัวนี้นะฮะนะครับ ก็เพื่อจะยืนยันว่าคือหนึ่งเนี่ยเราไม่ได้มาคล้ายๆกับเป็นกลุ่มที่มารณรงค์นะฮะเคลื่อนไหวให้ออกเสียงต่างใดอย่างหนึ่งเป็นการเฉพาะ แต่ถ้าเกิดจะใส่เสื้อตัวนี้ขึ้นมานะครับก็เพื่อจะยืนยันว่านะฮะสิ่งที่นักศึกษาทำนะครับไม่ว่าจะเป็นการรณรงค์ให้เห็นต่างหรือเห็นพ้องนะครับเป็นสิ่งที่ชอบและควรจะกระทำได้เพราะฉะนั้นในการใส่ในการอ่านแถลงข่าวครั้งนี้นะครับอยากจะเรียนชี้แจงว่านะฮะเราไม่ต้องการที่จะนะครับโน้มน้าวนะฮะหรือว่านะครับชักจูงนะครับให้ไปทางใดทางหนึ่งแต่ว่าอยากจะมายืนยันในสิทธิ์นะครับไม่ว่าจะเป็นสิทธิ์ที่จะเห็นพ้องหรือเห็นต่างนะครับในการที่จะนะฮะเข้ามาร่วมในการรณรงค์ประชามติในครั้งนี้นะครับ เดี๋ยวเพื่อนอาจารย์ท่านใดเตรียมมาก็ใส่ได้เลยเขาจะมีนะฮะ ใครมีมาบ้าง
อยู่นี่ค่ะ ไปที่
เดี๋ยวฝาก ขอใส่
ตัวเล็ก
ชิดขึ้นมาข้างหน้าเลย
ครับตรงนี้นะครับผมนะครับโอเคนะฮะ
แต่ดังๆเลยนะคะ
ครับ ครับ
อ่านดัง
ไม่เป็นไรฮะเสียงผมดัง แถลงการเครือข่ายนักวิชาการเพื่อสิทธิพลเมืองเรื่อง ปล่อยตัวนักศึกษาและให้มีการรณรงค์การออกเสียงประชามติอย่างเสรี เมื่อวันที่ 23 มิถุนายน 2559 ที่ผ่านมา นักศึกษาและกรรมการสหภาพแรงงานจำนวนหนึ่งได้จัดกิจกรรมในย่านนิคมอุตสาหกรรมบางพลีเพื่อเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับร่างรัฐธรรมนูญและรณรงค์ให้ประชาชนไปใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามติ แต่ได้ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจขัดขวางจับกุมและถูกตั้งข้อหาฝ่าฝืนคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติหรือคสช.ฉบับที่ 3/2558 และพระราชบัญญัติว่าด้วยการออกเสียงประชามติร่างรัฐธรรมนูญพ.ศ. 2559 ท้ายที่สุด นักศึกษา 7 คนได้ถูกศาลทหารปฏิเสธคำร้องให้ปล่อยตัวชั่วคราวและถูกคุมขังณเรือนจำพิเศษกรุงเทพ การกระทำดังกล่าวของเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นการละเมิดสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานในการแสดงความคิดเห็นทางการเมือง และเป็นการขัดขวางการแลกเปลี่ยนข้อมูลความคิดเห็นเกี่ยวกับร่างรัฐธรรมนูญในหมู่ประชาชน เพื่อให้การออกเสียงประชามติเป็นไปอย่างเสรีและเป็นธรรม การรณรงค์ประชามติของนักศึกษาและประชาชนดังกล่าวเป็นไปอย่างสงบสันติเปิดเผย มิได้ขัดต่อกฎหมายหรือละเมิดสิทธิเสรีภาพของบุคคลใด หากแต่เป็นการกระตุ้นให้ประชาชนได้ตระหนักในสิทธิของตนและได้รับข้อมูลรอบด้านเพื่อตัดสินใจกำหนดอนาคตของตน ยิ่งกว่านี้พระราชบัญญัติว่าด้วยการออกเสียงประชามติร่างรัฐธรรมนูญพ.ศ. 2559 มีเนื้อหาที่ริดรอนสิทธิเสรีภาพของประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือมาตรา 61 ที่คุกคามการแสดงความคิดเห็นโดยสุจริตของประชาชน การอ้างพระราชบัญญัติฉบับนี้มาจับกุมดำเนินคดีผู้ที่รณรงค์ประชามติจึงไม่มีความชอบธรรม การออกเสียงประชามติในวันที่ 7 สิงหาคมที่จะถึงนี้ จะมีความชอบธรรมเป็นที่ยอมรับได้ก็ต่อเมื่อมันต้องเกิดขึ้นภายใต้บรรยากาศที่มีเสรีภาพมิใช่การกดขี่บังคับและสร้างความหวาดกลัวดังเช่นที่เป็นอยู่ การกลับเป็นว่าการรณรงค์ประชามติที่รัฐดำเนินอยู่มีลักษณะด้านเดียวคือ เน้นแต่ด้านข้อดีของรัฐธรรมนูญแต่ห้ามและดำเนินคดีกับผู้เสนอข้อมูลอีกด้าน ดังกรณีนักศึกษาและกรรมการสหภาพแรงงานที่เสนอความเห็นต่าง กลับถูกขัดขวางจับกุมคุมขัง ในขณะที่นักกิจกรรมและนักการเมืองที่สนับสนุนร่างรัฐธรรมนูญกลับสามารถแสดงความคิดเห็นในที่สาธารณะได้อย่างเต็มที่ อีกทั้งเจ้าหน้าที่รัฐทั่วประเทศยังได้ถูกระดมออกไปพบประชาชนเพื่อชี้แจงแต่ข้อดีของร่างรัฐธรรมนูญเพียงด้านเดียว ทั้งหมดนี้จะทำให้การออกเสียงประชามติไม่เป็นไปอย่างเสรีขาดความชอบธรรมและไม่เป็นที่ยอมรับ เครือข่ายนักวิชาการเพื่อสิทธิพลเมืองพร้อมกับผู้มีรายชื่อแนบท้าย 292 รายชื่อทั้งต่างประเทศและในประเทศไทยจึงมีข้อเรียกร้องต่อคสช.ดังนี้ 1. ปล่อยตัวนักศึกษาทั้ง 7 คน ที่ทำการรณรงค์ประชามติร่างรัฐธรรมนูญโดยทันทีอย่างไม่มีเงื่อนไข 2. ยุติการขัดขวางคุกคามจับกุมผู้ที่รณรงค์ประชามติและแสดงความคิดเห็นต่างต่อร่างรัฐธรรมนูญอย่างสงบสันติเปิดเผย พร้อมทั้งให้มีการเสนอความเห็นรับหรือไม่รับร่างรัฐธรรมนูญในช่องทางต่างๆได้อย่างเสรี 3. ประกาศสัญญาประชาคมว่า จะให้การออกเสียงประชามติวันที่ 7 สิงหาคมนี้เป็นไปอย่างเสรีและเป็นธรรมเพื่อสะท้อนความเรียกร้องต้องการของประชาชนอย่างแท้จริง โดยเปิดให้การรณรงค์ประชามติเป็นไปอย่างรอบด้านให้ทุกฝ่ายสามารถเสนอข้อมูลทั้งข้อดีและจุดอ่อนของร่างรัฐธรรมนูญได้โดยไม่ถูกขัดขวางจากเจ้าหน้าที่รัฐ ด้วยความเชื่อมั่นในสิทธิเสรีภาพและความเสมอภาคเครือข่ายนักวิชาการเพื่อสิทธิพลเมือง 28 มิถุนายน 2559 ขอบคุณครับ มีคำถามไหมครับคือนอกเหนือก่อนจะแจ้งเพิ่มเติมก่อนจะมีคำถามนะครับในส่วนของคือรายชื่อที่เราร่างขึ้นมา292รายชื่อซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในมือสื่อมวลชนแล้วเนี่ยนะครับเราก็ใช้ดำเนินการนะฮะ2 วันด้วยกันนะครับในการรวบรวมรายชื่อมานะครับเราก็จะได้นักวิชาการนะฮะซึ่งเราก็จะเห็นนะฮะว่าค่อนข้างจะหลากหลายกว่าประมาณ300เรา292 คนจาก35นะสถาบันการศึกษาทั้งในและต่างประเทศนะครับนอกจากนี้แล้วนะฮะเรายังได้รับการสนับสนุนนะครับจากเครือข่ายนักวิชาการเฉพาะอีกกลุ่มหนึ่งที่ตั้งชื่อว่า Scholars at Risk นะฮะหรือแปลเป็นไทยก็คือว่านักวิชาการที่ตกอยู่ในภาวะเสี่ยงปกติแล้วองค์กรนี้นะครับก็จะทำหน้าที่ในการให้ความช่วยเหลือนักวิชาการในประเทศนะฮะโดยเฉพาะยิ่งที่อยู่ภายใต้การปกครองแบบเผด็จการถูกคุกคามในลักษณะต่างๆนะครับในรูปแบบต่างๆก็ช่วยเหลือกันไปแล้วในกรณีนี้เนี่ยนะครับเราก็นะฮะด้วยการประสานของคณาจารย์จำนวนหนึ่งที่อยู่ในเครือข่ายของเรานะครับกับ The Scholars at Risk นะฮะก็นะครับรับเอากรณีของเราทั้งในเรื่องของการเรียกร้องให้ปล่อยตัวนักศึกษานะครับแล้วก็เรื่องของการ ให้ลงประชามติให้ลงประชามติโดยเสรีเนี่ยนะครับเข้าไปเป็นหนึ่งในกิจกรรมของเขา หนึ่งที่เขาจะทำในวันพฤหัสนี้ก็คือว่าคือก็เป็นเครือข่ายที่ใหญ่ครอบคลุมประเทศสมาชิกที่มีอยู่ในทั่วโลกผมจำตัวเลขไม่ได้แต่ก็หลายสิบประเทศอยู่หรืออาจจะถึงหลักร้อยด้วยซ้ำนะครับสิ่งที่จะทำก็คือว่า จะทำเป็นจดจะให้สมาชิกแต่ละคนในเครือข่ายของนักวิชาการที่ตกอยู่ในความเสี่ยงนะครับส่งอีเมลไปยังพลเอกประยุทธ์ และศาลทหารนะครับเรียกร้องนะครับให้นะฮะ อย่างน้อยที่สุดเนี่ยนะครับก็คือว่าในการที่ฝากขังผลัดที่2เนี่ยนะครับให้ยกคำร้องขอฝากขังตำรวจแล้วก็ให้ไม่ดำเนินคดีหรือว่าอย่างเร็วที่สุดก็คือให้ปล่อยตัวอย่างไม่มีเงื่อนไขซึ่งจะดำเนินการในวันพฤหัสนี้นะครับอันนี้ก็เป็นความร่วมมือจากเครือข่ายนักวิชาการที่เรามีอยู่ในต่างประเทศในตอนนี้นะครับนอกเหนือไปจากในรายชื่อที่เราหามาได้ใน2วันที่ผ่านมาครับ มีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
โอเคครับผม
เดี๋ยวจะมีเข้าเยี่ยมครับหลังจากนี้ก็เดี๋ยวพวกเราก็จะเข้าเยี่ยมแต่เนื่องจากว่าอย่างที่เราได้รอบเที่ยงครึ่งนะครับแล้วเราก็เห็นว่าสื่อมารออยู่แล้วแล้วก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ต้องทำให้ทันข่าวเที่ยงนะครับเราก็เลยออกมาก่อนนะครับแล้วก็มาแถลงข่าวตรงนี้แต่ว่าหลังจากแถลงเสร็จในทางกลุ่มของเราก็จะไปและในส่วนของการเข้าเยี่ยมในช่วงเวลาที่เหลือก่อนถึงวันที่12เนี่ย จะครบ12วันเนี่ยทาง คณาจารย์ทั้งนักวิชาการหรืออาจารย์เนี่ยนะครับก็จะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาเยี่ยมและให้กำลังใจนักศึกษาที่อยู่ข้างในนะครับเพราะเราเห็นว่านะฮะนักศึกษาทำในสิ่งที่ถูกต้องนะครับชอบธรรมเป็นทาง ผู้มีอำนาจในรัฐต่างหากเล่านะฮะที่ใช้วิธีการนะครับ เก็บกดปิดกั้นและขัดขวางนะซึ่งก็ไม่ชอบแล้วก็ที่สุดแล้วก็จะทำให้การลงประชามติครั้งนี้มันไม่มีความชอบธรรม
อยากให้อาจารย์เล็กหรืออาจารย์ท่านอื่นช่วยพูดนิดนึงว่าไทยเนี่ยกำลังวันนี้เขาจะโหวตเรื่องเป็นสมาชิกคณะมนตรีแบบไม่ถาวรเนี่ยที่สหประชาชาติเนี่ยหรือสถานการณ์แบบนี้ที่ปิดกั้นสิทธิเสรีภาพเนี่ยมันเหมาะสมไหมที่ไทยจะเข้าไปอยู่ตรงนั้น
เชิญอาจารย์พลทอง
คือใช่ว่าการพยายามที่จะเข้าไป รับ มีเก้าอี้อยู่ในนะคะ ที่นั่งชั่วคราวของคณะรัฐมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติเนี่ยโดยที่ไม่คำนึงถึง สิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะคะแล้วก็คิดว่า ชาวต่างชาตินะคะหรือรัฐบาลประเทศต่างๆเนี่ยไม่รับรู้นะคะไม่ทราบว่ากำลังเกิดอะไรขึ้นในประเทศไทยเนี่ยเป็นความเข้าใจที่ผิดพลาดนะคะมีแต่ จะยิ่งเป็นการเอาประเทศไทยเนี่ยไปประจานในเรื่องพวกนี้นะคะและฉันคิดว่าการเข้าไปชิงที่นั่งนี้เนี่ยจะทำให้ประเทศไทยถูกตั้งคำถามจากนานาชาติมากยิ่งขึ้น
วันพฤหัสจะไปที่ศาลนะครับ
วันพฤหัสนี้อ๋อที่จะมีการฝากคำร้องใช่ไหมฮะคือเรายังไม่รู้วันนะว่าเขาจะไปเมื่อไหร่แต่ก็คิดว่าน่าจะไปสมทบนะฮะ แต่เราก็คาดหวังว่านะฮะทางผู้มีอำนาจโดยเฉพาะยิ่งคสช.นะฮะจะรับฟังเสียงของกลุ่มของพวกเรานักวิชาการซึ่งนะครับเรายืนยันบนหลักการนะครับแล้วก็มีความเห็นที่บริสุทธิ์แล้วก็ยังประโยชน์ให้กับสาธารณะนะครับไม่ใช่เป็นกลุ่มของ ขั้วการใดการเมืองใดการเมืองหนึ่งนะครับแล้วก็คิดว่าด้วยข้อเรียกร้องของเราตรงนี้น่าจะไปถึงคสช.นะครับแล้วก็ด้วยที่ว่านะครับด้วยเครือข่ายของเราลงไปถึงนานาประเทศตอนนี้ที่กำลังจับตาอยู่นะครับก็น่าจะยังผลให้คสช.พิจารณานะครับในการตัดสินใจอาจจะนะครับปล่อยอาจจะเร็วขึ้นเหมือนกับที่เกิดขึ้นในกรณีครั้งก่อนหน้านั้น คือตอนนี้เป็นจังหวะเราจะรอจังหวะก่อนนะครับตอนนี้เป็นรอจังหวะก่อนเราแถลงการไปเช่นนี้ก่อนแต่ถ้าเกิดว่านะครับทางคสช.นะฮะไม่ขยับหรือไม่มีปฏิกิริยาตอบรับในทางบวกเราก็คงจะหามาตรการนะครับในระดับที่อาจจะแบบว่าเข้มข้นขึ้นต่อไปนะอาจจะคิดถึงรูปแบบในการกดดันมากขึ้นแต่ทั้งนี้นะฮะก็โดยสงบสันตินะครับและก็เคารพนะครับในสิทธิเสรีภาพของผู้อื่นนะครับ
มีนักวิชาการ ผู้ใหญ่เนี่ยนะคะอีกหลายท่านแสดงความจำนงว่าอยากจะมาเยี่ยมนักศึกษาเพียงแต่ว่าท่านไม่สะดวกในวันนี้นะคะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมาเยี่ยมอีกแล้วก็เชื่อว่าจะมีนักวิชาการอีกจำนวนมากที่มีชื่อเสียงในสังคมเนี่ยนะคะจะมาแสดงจุดยืนสนับสนุน กิจกรรมนะคะก็จุดยืนแล้วก็หลักการของนักศึกษาต่อไปนะคะก็อยากจะให้ทางสื่อช่วยติดตามด้วย
ครับ
จากที่ผ่านมามันมีความพยายามเปรียบเทียบประชามติอังกฤษกับไทยแล้วก็อย่างตัวโฆษกเองก็บอกว่าเนี่ยประชามติอังกฤษเรียบร้อยดี
ครับ
น่าเอาเป็นแบบอย่าง แต่ว่าของไทยมันมีคนกลุ่มพยายามป่วนอะไรแบบเนี้ย
คือผมคิดว่าก็พูดโดยที่ไม่ได้ส่องกระจก นะครับเพราะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในประเทศอังกฤษเนี่ยนะฮะไม่ว่าคุณจะ leave หรือ remain นะครับทั้งสองฝ่ายนะฮะได้สิทธิอย่างค่อนข้างเต็มที่นะครับในการที่แสดงความคิดเห็นนะครับในการที่จะแสดงความคิดเห็นของตัวเองด้วยโน้มน้าวของผู้อื่นให้ทำตามด้วยนะครับแต่ในกรณีของประเทศไทยสิ่งที่เราพบก็คือว่ามันตรงกันข้ามโดยสิ้นเชิงนะครับมีเฉพาะฝ่ายที่เห็นดีเห็นงามหรือพ้องกับในส่วนของร่างรัฐธรรมนูญเท่านั้นนะฮะที่รับอนุญาตนะครับให้แสดงความคิดเห็นหรือว่าดำเนินกิจกรรมรณรงค์ในขณะที่ฝ่ายที่เห็นต่างเราก็เห็นกันอยู่นะครับว่าถูกดำเนินการอย่างไรเพราะเหตุนี้นะผมเข้าใจว่าคุณโฆษกนะฮะคงไม่ได้ส่องกระจกนะครับในตอนที่พูดนะครับ
คือที่อยากจะเรียนว่าการลงประชามติที่อังกฤษที่มาเรียบร้อยได้เนี่ยนะคะเพราะว่าทั้งสองฝ่ายมีสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น อย่างเปิดอย่างตรงไปตรงมานะคะมีเสรีภาพอย่างมากไม่ถูกปิดกั้นถ้าเขาถูกปิดกั้นอย่างที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนี่ฉันเชื่อว่าจราจรแน่ๆที่อังกฤษ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าที่อังกฤษเนี่ยเจ้าหน้าที่รัฐไม่ได้เข้ามายุ่งเกี่ยวเขาวางตัวเป็นกลางอย่างแท้จริงเขาไม่ได้ออกไปรณรงค์ให้ข้อมูลเพื่อชักจูงชาวบ้านว่าการอยู่ใน EU นั้นดีนะ หรือการออกจาก EU นั้นดีนะเขาไม่มีฮะเจ้าหน้าที่รัฐเขาปิดปากเงียบ
ทางกลุ่มอาจารย์มีความเห็นหรือว่าคำแนะนำยังไงสำหรับประชาชนทั่วไปอะค่ะว่าโอเคหลังจากฟังแถลงการนี้แล้วเนี่ยประชาชนที่นั่งฟังอยู่จะทำอะไรได้บ้างหรือว่าควรจะขยับอะไรไหมอะค่ะ
ผมคิดว่าในแง่ของถ้าเกิดเป็นประชาชนโดยทั่วไปฮะสิ่งที่เราอยากจะให้คล้ายๆกับกระทำในช่วงเวลาที่เหลืออยู่ไม่มากนักนี้ก็คือว่าการศึกษานะครับตัวร่างรัฐธรรมนูญนะฮะให้ถ่องแท้นะครับรวมไปถึงรับฟังความคิดเห็นการตีความนะฮะในลักษณะต่างๆนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นด้านใดด้านหนึ่งนะครับก็ให้รอบด้านนะครับหลังจากนั้นก็นำสิ่งเหล่านี้มาประกอบในการพิจารณาคืออยากจะชี้ให้เห็นว่าการตัดสินใจครั้งนี้มันสำคัญไม่อยากจะให้เป็นประสบการณ์เหมือนอย่างที่เกิดขึ้นคือในอังกฤษก็ดีระดับหนึ่งแต่สิ่งที่เราพบก็คือว่าการคล้ายๆกับชะล่าใจ ของคนบางกลุ่มนะครับซึ่งเราก็จะเห็นอยู่ในอังกฤษเนี่ยหลังจากที่มีโหวตที่จะแบบ remain leave เนี่ยนะฮะเยอะกว่านี่นะครับก็ปรากฏว่ามีกลุ่มโดยเฉพาะยิ่งที่เป็นคนรุ่นใหม่ในสัดส่วนที่เยอะเลยนะฮะก็มาทวงถามสิทธิ์ทั้งที่คือชะล่าใจไม่คิดว่าคล้ายๆกับสถานการณ์จะเป็นเช่นนั้นเพราะฉะนั้นผมจะคิดว่านะฮะจำเป็นนะครับสำหรับคนที่นะฮะ มองเห็นอนาคตแล้วไม่อยากจะให้นะฮะอนาคตของเรานะครับถูกคล้ายๆยึดกลุ่มโดยคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งก็จำเป็นจะต้องลุกขึ้นมานะครับแล้วก็ศึกษาให้ถ่องแท้นะครับแล้วก็ไปลงประชามติในวันนั้นนะครับจะได้ไม่เป็นประสบการณ์อย่างประเทศอังกฤษที่หลังจากเกิดเหตุขึ้นแล้วหลายฝั่งก็มาตีอกชกตัวนะตีโพยตีพายว่าเอ้ยไม่คิดว่าจะก่อนจะเป็นเช่นนั้นอะไรเงี้ยนะครับ
คือดิฉันอยากฝากเรียนถึงประชาชนทั่วไปนะคะคำถามคุณโบคือว่าเราเข้าใจว่าประชาชนขณะนี้เนี่ยก็ตกอยู่ในภาวะความหวาดกลัวนะคะเพราะว่าก็ไม่รู้ว่าเขา จะถูกเล่นงานเป็นรายบุคคลอย่างไรนะคะเราเข้าใจดีฉะนั้นสิ่งที่ทำได้นอกจากที่อาจารย์อนุสรณ์บอกก็คือว่านอกจากศึกษาเนื้อหาของรัฐธรรมนูญแล้วเนี่ยท่านสามารถที่จะเผยแพร่นะคะสิ่งที่ท่านได้อ่านจากรัฐธรรมนูญเนี่ยไปสู่เพื่อนฝูงของท่านนะคะ จากการจับกลุ่มการพูดคุยกันนะคะอย่างไม่เป็นทางการก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ควรจะเกิดขึ้น ค่ะ
รวมไปถึงสนับสนุนแล้วก็ให้กำลังใจกลุ่มที่เขาออกมานะฮะใช้สิทธิ์นะครับในการรณรงค์ประชามตินะครับโดยเสรีสงบสันตินะครับเพราะก็อยากจะให้ประชาชนเพราะส่วนหนึ่งผมคิดว่ากลุ่มที่อยู่ในอำนาจรัฐนะฮะอาจจะคล้ายๆกับว่า คล้ายๆกับคิดนะฮะ ไตร่ตรองมากขึ้นหากเห็นว่านะฮะกลุ่มที่ออกมารณรงค์เคลื่อนไหวไม่ว่าจะบวกหรือลบนะครับได้รับการสนับสนุนจากประชาชนที่มีความกระหายใคร่รู้นะครับไม่ว่าจะเป็นการให้ข้อมูลหรือว่าการตีความอะไรก็ตามแต่ผมคิดว่าพลังประชาชนจะสำคัญในการที่จะทำให้การรณรงค์ประชามติครั้งนี้หรือว่าการออกเสียงประชามตินี้มันมีคุณภาพนะครับแล้วก็โปร่งใสเป็นธรรมนะครับ ครับขอบคุณครับ
ครับ
ยังไม่รู้ก็ต้องรอเขาไม่4ก็5
เนี่ย ใส่เสื้อใส่ได้
ได้
ผมงงจริงๆเลย ไม่ มีแต่ไม่กล้าตัด ซื้อไว้ตั้งหลายตัวหลายสีแต่ไม่กล้าตัด
โอเคค่ะ ก็เมื่อสักครู่ที่ผ่านไปก็เป็นการแถลงของกลุ่มอาจารย์นะคะ กลุ่มนักวิชาการค่ะ ที่รวบรวมรายชื่อกันมาได้ 292 คนนะคะ ก็ตามข้อมูลที่ฟังไปเมื่อกี้ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่เรือนจำพิเศษโมพยายามจะหาป้ายอยู่ โอเค เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครค่ะ เดี๋ยวเวลาประมาณเที่ยงครึ่งนะคะ ก็จะเข้าไปเยี่ยมน้องๆนักศึกษาค่ะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะฝากกำลังใจฝากอะไรนะคะ ก็สามารถจะคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้มาได้เลยค่ะ อยากจะฝากบอกอะไรกับน้องๆนักศึกษานะคะ เดี๋ยวจะเอาข้อความไปบอกให้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไม่ยื่นให้เขา เขาก็รู้แล้วก็มี ตา292ครับตอนนี้
อ๋อก็เดี๋ยว
292ก็เดี๋ยวเราจะไปแปะแถลงการพร้อมรายชื่อไว้ที่เพจของเครือข่ายนักวิชาการนะครับ ไปตามดูได้ แล้วก็ไปสามารถจะเข้าไปข้อมูลดูได้ ก็เดี๋ยวนะถ้าเกิดว่าไม่มีความคืบหน้าในทางบวกนะครับ เราก็อาจจะคิดถึงมาตรการในการกดดันนะฮะคสช.ต่อไป เอาไม่แล้วเพราะว่าคือก็เดี๋ยวอาจจะมาคืนอีกรอบก็ได้แต่ว่าเดี๋ยวผมอาจจะขอตัวเพราะว่าเดี๋ยวมีอาจารย์ท่านอื่นเนื่องจากว่าผมมีภารกิจ การสอนการบอก แล้วเดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวอาจารย์จะเข้าเยี่ยมแล้วอาจจะได้คุยกับนักศึกษา
เดี๋ยวหาวันอีกทีหนึ่งเดี๋ยวคุยอีกทีหนึ่ง ที่สำคัญต้องคุยกับทีม ฟังทนายเขาด้วย
ครับครับใช่ใช่
ว่าจะมีวันไหนบ้าง ต้องถามทนายเขา
เพราะเป็นการต่อสู้คดีด้วย
เรา จะมีขั้นตอนยังไง
แต่วันที่ขึ้นศาล วันที่ขึ้นศาลไม่สี่ก็ห้าใช่ไหมครับ
ยังไม่ทราบ
ห้า
ตอนนี้ไม่ทราบ
เอาห้างั้นห้าเราไปห้า
เขาบอกว่าอาจจะเป็น4ก็ได้ถ้าเกิดว่าเขาเร่งอะไรเงี้ย
ไม่เป็นไรสี่ก็ห้าเราไปที่ศาล
ก็เดี๋ยว แต่เขาอาจจะก็ก่อนไงอาจจะนัด4
ไม่สี่ก็ห้าเราก็ไปที่
ก็ตอนนี้ก็เป็นการคุยกันถึงเรื่องการเข้าเยี่ยมนะคะ ว่าจะสามารถ มาเยี่ยมกันเมื่อไหร่ได้บ้างนะคะ
ครับเดี๋ยว
สำหรับ บรรยากาศทั่วๆไปในวันนี้ตั้งแต่มาตอนเช้าเนี่ยรู้สึกว่าอบอุ่นพอสมควรนะคะ มีพี่น้องมาจาก บริเวณใกล้เคียงทั้งในกรุงเทพแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงเนี่ยมาเยี่ยมกันเอาแบบเสบียงอาหารมานั่งรอเยี่ยมน้องๆนักศึกษานะคะ มีคุณป้าคนนึงบอกว่าที่มานี่แบบอาจจะไม่ได้เข้าไปเยี่ยมถึงตัว เพราะว่าจำนวนคนที่มาเยี่ยมวันนี้เยอะ แต่ก็อยากจะมาเพิ่มจำนวนให้รู้สึกว่ามีคนส่งกำลังใจมาเยอะๆค่ะ ก็เป็นเรื่องที่น่ารักทีเดียว เดี๋ยวตอนนี้เท่านี้ก่อนละกันนะคะ เดี๋ยวเราก็คงจะรอเขาเยี่ยมกันค่ะ